ขอแนะนำร้านเติมเกม CookieLand Shop บริการการเติมเกม One Punch Man และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง สะดวกปลอดภัยเพราะร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมซาวาดะกันอีกเช่นเคยและคลิปนี้เราอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันนั่นเองนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กันในวันที่ 12 ในเซิร์ฟเวอร์ 722 กันนั่นเองนะมาดูกันว่าวันนี้ผมทำอะไรไปแล้วบ้างนะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเข้าสู่วันที่ 1 เดือนมกราคมก็ขอให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้แบบสมหวังนะครับกับสิ่งที่ต้องการนะครับโดยเฉพาะการสุ่มกาชาหรือว่าการเล่นเกมของเรานั่นเองนะครับใครที่สุ่มคอเกียโรเกียโรก็ขอให้ไม่เกลือนะครับทุกคนส่วนผมนะครับวันนี้นะครับไม่ได้สุ่มนะสำหรับเกียโรเกียโรนะครับเพราะว่าตั๋วไม่พอนั่นเองนะครับ แล้วแต่ว่านะครับก็จะมีปลุกตื่นตัวละคร1ตัวอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงคลิปวันที่ 11นะครับก็จะขอข้ามวันที่ 11 ไปเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นวันสุดท้ายของปีนะครับก็จะ เป็นวันที่อยู่กับครอบครัวนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันนะผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะทุกคนก็มาทำวันที่1นะครับแล้วก็จะทำต่อๆไปนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นั่นเองนะโอเคนะครับ อ่ะวันแรกนะครับที่เรา เล่นนะครับของวันปีใหม่นะครับวันนี้นะอย่างที่บอกนะครับเราไม่ได้สุ่มคอเกียโรเกียโรนะครับแต่ผมก็ไปเช็คมาแล้วแหละนะว่าในเซิร์ฟเวอร์นี้คนเอาเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับก็จะมี top นี่แหละนะครับที่เขาเอากันนะมี อันดับ1นี้น่าจะเอาแน่นอนอยู่แล้วแต่เขาซ่อนตัวนะ อันดับ2นี่คือได้มาแล้วนะเกียโรนะครับอันดับ3คุณไก่ย่างก็มีแล้วนะครับอันดับ4ก็มีแล้วเหมือนกันนะครับ อันดับ5นี่ยังไม่เห็นนะครับแล้วก็อันดับ6ก็มีนะครับอันดับ7ยังไม่เห็น อันดับ8ยังไม่เห็นนะครับอันดับ9ก็ยังไม่เห็นนะครับอันดับ10แต่ผมคิดว่าอย่างน้อยๆก็ประมาณ เกือบ10คนนี่แหละในเซิร์ฟเวอร์เราก็ไม่ได้เยอะนะไม่ได้เยอะนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะ แล้วก็กิวอยู่อันดับที่5นั่นเองนะครับกิวยังว่างอยู่นะทุกคนกิวยังว่างอยู่เดี๋ยวมาดูกิวสักหน่อยแล้วกันนะครับ กิวเราก็ ว่าง4ที่นั่นเองนะครับเงื่อนไขก็คือรับพลัง 400,000 ขึ้นนะอย่างน้อยๆคือ 400,000 ขึ้นนะทุกคนเพราะว่าผม 480,000 แล้วอันนี้คือขั้นต่ำมากๆแล้วนั่นเองนะครับ โอเคนะครับวันนี้เราจะมาปลุกตื่นตัวละคร SSR บวกอย่างเจ้าราชาทะเลลึกหรือว่าเจ้าราชาซีฟู้ดนั่นเองนะเพราะว่าช่วงท้ายเราจะไปตบกับคนดูอันนี้เช่นเคยนะครับ ตัวละครเราตอนนี้นะครับมีซูเปอร์อลอยดักชาย SSR บวกเป็นตัวแบกอยู่แต่มันยังแบกไม่สุดนะครับเราต้องเอาอีก1ตัวนะเพื่อมาแบกในทีมนะครับ แล้วเราก็จะเอา ไอ้เจ้าราชาซีฟู้ดนี่แหละที่เราสุ่มได้ลูกแก้วมันแล้วนะครับแต่ มัน เงื่อนไขมันยังไม่พอนะทุกคนเพราะว่าเรามีหีบเลือกอยู่2นะครับแล้วก็มีหินพัฒนาปีศาจอยู่อีก1นะครับไอ้หีบเลือก2นี่ผมมาได้เมื่อเช้านี้เลยนะแบบแฮงเอาท์อยู่นะครับแต่ฟื้นตื่นขึ้นมาเพราะว่าเมื่อวานจำภาพได้ว่าเฮ้ยกูยังไม่ผ่านกิจกรรมเกลวินตรงนี้นะไอ้ที่มี จำนวนจำกัดนะครับหีบเลือกหินพัฒนา50ชิ้นนะครับก็คือเมื่อวานนี่เหลือประมาณ10ชิ้นนี่แหละนะทุกคนแต่โอ้โห มันยังทำไม่ได้นะ <laughs> มันยังทำไม่ได้มันขาดไอ้ตรงไหนวะเดี๋ยวดูก่อนนะขาดปลุกตื่นนะครับปลุกตื่นดาวม่วงนะครับ2ดาวนะผมยังทำไม่ได้นะเมื่อวานนี้ก็เลย แบบรู้สึกตัวตอนช่วงตี 5 6 โมงนี่แหละนะครับเข้าเกมมาแม่งเหลืออีกแค่3อันนะครับผมก็เลย <laughs> รีบทำดาวม่วงนะครับแล้วก็รับมาเกือบไม่ทันนี่ <laughs> ตรงนี้คือฉิวเฉียดมากๆเลยนะครับโอ้โหและไอ้หลังๆนี่ผมไม่ซีเรียสแล้วนะใครจะเอาก็เอานะผมว่าผมไม่น่าจะทันคนอื่นแล้วนะครับ ไอ้นี่คือเหลือจำนวนจำกัดแค่10ชิ้นแต่มันเป็นของทองเองนะก็ไม่เป็นไรและอันนี้นะครับมี3ชิ้นก็ให้สุลต่านเข้าไปแล้วกันเราคอมพิวแล้วนะกิจกรรมเกลวินนะครับเราได้หินพัฒนาหีบเลือกหินมา1ชิ้นนะครับก็เป็น4ชิ้นพอดีแล้วก็สามารถปลุกตื่นราชาทะเลลึกได้ด้วยนะครับ โอเคอีก1ชิ้นเราบอกแล้วนะว่าเราจะหาจากตรงนี้นะ จาก แลกนะครับในตู้อัญเชิญนี่แหละนะครับแลกเป็นของปีศาจมาเลยแล้วกันนะครับเราจะมีตัวแบกฝั่งปีศาจแล้วนั่นเองนะครับมานะครับขอปลุกตื่นก่อนเลยแล้วกันนะครับ ฟึบ มา วันนี้อาจจะไม่ได้แนะนำอะไรมากมายนะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะไปกินข้าวกับครอบครัวอีกแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นเราปลุกตื่นกันก่อนแล้วกันนะครับวันนี้วันที่12นะครับเน้นตบกับคนดูเหมือนเดิมนะครับขอปลุกตื่นราชา ซีฟู้ดเอ้ยมึงมาได้ไงวะไอ้เจ้าราชาใต้ดินเอ้ยลืมไปนะทุกคนมันยังไม่ครบเงื่อนไขอีกนะครับมันจะต้องมี ตัวละคร SSR ของมันด้วย1ตัวซึ่งเราไม่มีแต่เรามีหีบเลือกนะที่ได้จาก ไอ้วงล้อเกลือนะครับถึงเราไม่ได้หินพัฒนา UR แต่เราได้ ตัวละครนะครับหีบเลือกตัวละครมาก็ยังดีนะ นะครับ
私は深海魚。
เสียไป 12ใบถือว่ายังได้อยู่นะครับก็
深海族の長にして、この世のすべてを支配す。
ได้หีบเลือกตัวละครมานะครับแลกเป็นราชาซีฟู้ดร่างแรกนะครับเพราะฉะนั้น มา เรามาปลุกตื่นราชาทะเลลึกกันดีกว่านะครับราชาใต้ดินนี่คือเก่งอยู่นะแต่ ราชาทะเลลึกเก่งกว่านะทุกคนบอกเลยตัวนี้คือ โหดมากๆผมยกให้2ตัวเลยนะ TIS SSR บวกนี่คือ S Super S จริงๆคือราชาทะเลลึกนี่แหละนะครับแล้วก็ซูเปอร์ลอยดาร์กชายสองตัวนี้แหละไม่มีคอก็โหดนะครับ ตัวอื่นนี่คือยังต้องใช้คอนะทุกคนแต่ไอตัวนี้นี่คือโหดแบบไม่ต้องใช้คอนะ มีไล่โจมตีแล้วก็มี ต่อยไปแล้วได้เม็ด gem มาด้วยอันนี้คือแบบเก่งด้วยตัวมันเอง เอาง่ายๆคือตัวนี้คือกาโร่ร่าง SSR บวกแล้วกันนะครับตัวนี้นะบอกเลยนะ
あなた不快だから
มันคือ meta ของ
死んで構わない。
คล้ายๆกับกาโร่ในสมัยก่อนเลยนะยืนอยู่ยาวๆมีตัวเดียวทำอะไรเองได้หมดนะครับขาดอย่างเดียวคือขาดอมตะแต่มันก็แลกมาจะด้วยการที่มันต่อยแล้วมันเพิ่มเม็ด gem นะครับคล้ายๆกันหมดเลยนะตัวที่มันคล้ายๆกันนะที่ในอดีตนะทุกคนราชาทะเลลึก ซุยริวแล้วก็กาโร่ไอ้พวกนี้ไม่จำเป็นต้องมีคอเท่าไหร่นะครับมันยืนเก่งด้วยตัวมันเองนะต่อยแล้วมีเม็ด gem มาก็ทำให้แบบตายยากนะครับคล้ายๆกันเลยแล้วก็ damage แรงนะครับ โอเคนะครับเอาเข้าทีมเลยดีกว่าแทนกาโร่นะนี่มายืนตรงดาร์กชายเลยนะครับและให้ไล่ ulti โหดๆไปเลยแล้วเราจะคืนค่ากาโร่นะ
ああ、期待してるぜ。
คืนค่ากาโร่ไปเลยฟึบ
化け物級のヒーローと戦えるのはよ。
มาเลยครับแล้วก็ใส่ไป
あなた不快だから
เดี๋ยวเราจะไปตบกับคนดูแล้วทุกคน
死んで構わない。
<laughs> คลิปนี้ไม่ต้องมีอะไรมากมายนะตบกับคนดูอย่างเดียวนะครับเรามีตัวโหดนะ SSR 2 ตัวนะ SSR บวก2ตัวก็น่าจะไหวอยู่นะครับ คนอื่นมีซูเปอร์ลอยดาร์กชายส่วนมากเราเปิดก่อนนะแต่เราแพ้นะ แต่ตอนนี้คือมาเลยครับ damage เราพอแล้ว <laughs> damage เราพอแล้วนะครับเดี๋ยวขอ up สักหน่อยแล้วกันนะครับ up สักหน่อยแล้วกันเพื่อความโหด up ไปเลยครับเดี๋ยวเรามีเศษอยู่นะ เศษนี่คือกะว่าจะทำโซนิก5ดาวเร็วๆนะแต่ว่าเศษเราเยอะอยู่ไม่เป็นไร อันนี้เป็นเศษเลือกนะครับเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันฟรึบมา โอเค ขอเศษจากโซนิกสักหน่อยแล้วกันนะครับ
どうぞ意見を。あなた不快だから死んで構わないわよ。
25เศษ 25เศษปึ๊บมา ทำขึ้น3ดาวเลยครับ <laughs> ปั้นสดๆร้อนๆครับ
私は深海王。
เราเพื่อเราจะไปตบกับคนดู
深海族の長にして
และตรงนี้มี
この世のすべてを支配した者。
หีบเลือกครับกดไปเลย 30 130เลยครับเราต้องใช้งาน อุ้ยตรงนี้เหรอตรงนี้เราก็รออยู่ครับเรายังไม่ได้ฟาร์มนะ
こいつら協調性なさそう。
เรามาฟาร์ม ขอหน่อยแล้วกันนะครับให้ราชาซีฟู้ดตัวนี้มันต้องปั้นนะต้องปั้นสุดสักหน่อยนะมันถึงจะแรง ต้องปั้นสุดสักหน่อย ครับ มาได้เศษม่วงด้วยครับ อุ้ยเสียดายนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับเศษเหลืองเรายังไงเราก็ปั้นให้มัน4ดาวอยู่แล้วตัวนี้ โอเค
あなた不快だから
อัพไปเลยครับ 1ดาวม่วง
死んで構わないわよ。
ขึ้น2ดาวม่วงได้ไหม
私は深海王。
ไม่ได้อะโกไม่พอ
深海族の長にして、
<laughs> ประเด็นคือโกไม่พอนะทุกคนตรงนี้ล่ะ
この世のすべてを支配する者。
อัพไปเลยครับ1ดาว1ดาว2ดาว2ดาวไม่พอครับ ขอหน่อยแล้วกัน
ああ、期待してるぜ。
กาโร่ ขอคืนกลับมาแล้วกัน
化け物級のヒーローと戦えるの。
ขอคืนกลับมาให้หมดเลย
あなた不快だから、死んで構わない。
ขอคืนกลับมาให้หมดเลย อุ้ยเซนามะ อัพไปเลยครับ ได้เลเวลเท่าไหร่ทุกคน รอดู อุ้ย เงินไม่พอเหมือนเดิม <laughs> โอ้โห โคตรจนเลยตอนนี้ อ่ะ อัพเท่าที่ไหว เอาเท่าที่ไหวแล้วกัน เกินแล้วครับ ไม่พอแล้ว โอเค 42 อ่ะ เอาแต่ damage ก็พอครับ แล้วก็
ああ、期待してるぜ。
ถอดออกมา ให้หมดเลย กาโร่
化け物級のヒーローと戦
<laughs> เอาจากตัวกาโร่นี่แหละนะครับทุกคน
あなた不快だから。
เฮ้ย นี่ไง เอาจาก
ほんと、
ฟูบุกิด้วยนะ
私がいないと
ตัวนี้ damage แรงๆไปเลย
あなた不快だから。死んで構わないわよ。
ใส่ความเร็วให้มันหน่อย โซนิกยังไม่มีความเร็ว อ่ะ ของสีฟ้าสักหน่อย1ชิ้น แล้วก็ฟูบุกิใส่โจมตีบล็อกไป
ほんと、私がいないとダメね。
โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มา เรามาตบกับคนดูเลยดีกว่าครับ วันนี้นะครับ ยังจะไม่ตบในแชทนะทุกคนนะ เอาเป็นวันพรุ่งนี้แล้วกันนะ เพราะว่าวันนี้จะมี คัดเลือกนะครับ แนวหน้าของศึกดวลกิวของเรานะ กิวของเราเดี๋ยวผมจะมาตั้งค่านะ ใครโหดสุดเดี๋ยวผมเอาไว้หน้านะ เพื่อกันเวลาตีกิวแล้ว ถ้าข้างหน้าไม่แตกง่ายนะ ก็คะแนนเราก็จะไม่เสียเยอะนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่ามีใครโหดๆในกิวเราบ้างนะครับเดี๋ยวจะมาลอง ตบกับคนในกิวเนี่ยแหละ คนแรกเลยนะ อิทธิพลนะครับ แนวหน้าของเรานะ คนที่ผมไปเช็คมาแล้วเนี่ยคือพลังโหดๆนี่ก็คือ ผมจะตั้งไว้จะ ตั้งไว้นะครับ นักกล้าก่อนนะครับอิทธิพลคนแรกนะครับ ลองดูดิอย่างเชิงนะครับ เขามีเหมือนเราเลยนะ ราชากับมีซุปเปอร์ลอยดักชายเขาสับมาก่อนครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับซุปเปอร์ลอยไล่ ulti มาก่อนครับ แล้วก็ราชาต่อยมาหนึ่งที โอ้โห แล้วเราสับขึ้นไปเราก็มีไล่ ulti เหมือนกันครับ จังหวะนี้ มีเทดุไป แล้วก็อีกอะสนายต่อยไป อุ้ยเมทัลไนท์หายไปเลยครับ โอ้โห กัดก่อนแรงมากครับ อย่างนี้หน่อยนะครับ ค่อยคุกกี้ซูซีแล้ว เรียบร้อยครับ ราชา เราไม่ได้ปั้นเลือดให้มันนะ ก็เลยเรียบร้อยไปแล้ว โอเค คนนี้ตึงจริงนะ อิทธิพลนะครับ top 10ของเซิร์ฟด้วยนะครับ ก็ ยกให้เป็นนักกล้าของเราไปเลยนะครับ แนวหน้ามือหนึ่งนะ คนที่สองนี่ก็คือช้าไปนิดนะ ก็พลังเยอะเหมือนกัน มี ราชาซีฟู้ดแล้วก็พี่ดำเหมือนกันนะ จากที่ดูๆ มา คนนี้ก็น่าจะโหดใช้เล่นแล้วก็เขาเร็วกว่าเราด้วยนะ มาอีกแล้วครับหนึ่งรอบคอมโบคอมจอยเหมือนเดิมครับแล้วก็ซุปเปอร์ลอยนักชายเปิดก่อนอีกแล้ว แล้วก็ต่อยมาที่ซุปเปอร์ลอยนักชายเราฝังสิ่งเราเหลาซีที่ไปที่ราชาซีฟู้ดของเขาครับแล้วก็ซุปเปอร์ลอยนักชายแล้วก็ต่อยมาอีกหนึ่งทีครับ ยืนไหวหรือเปล่า ราชาซีฟู้ดเราจะยืนไหวหรือเปล่าเรียบร้อยครับโดนสตอนตาย โดนกัดก่อนนะครับตายไปเขาได้เปิดก่อนนะกัดก่อนเขาก็เลยแบบทำงานได้เร็วกว่าเรานะครับโอเคคนนี้ก็ตึงเหมือนกันนะช้าไปนิดแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับอีกคนหนึ่งเดี๋ยวดูก่อน มีใครอีกคนหนึ่ง รูเดียสนะครับรูเดียสพลังไม่เยอะนะตอนนี้ รูเดียสยังไม่มี SSR บวกเลยนะหรืออาจจะซ่อนตัวเดี๋ยวผมดูคนอื่นหน่อยแล้วกัน มีพลังเยอะๆอีกไหม จะมีแค่อิทธิพลนะแล้วก็บิลลี่นะบิลลี่ก็พลังเยอะนะแต่ว่าไม่มีราชานะครับ คนที่พลังเยอะๆนี่คืออย่างน้อยๆก็คือ500,000ขึ้นนะ500,000ขึ้นเรามีแค่ อาโคโค่อีกคนหนึ่งนะ โคโค่ลองดูสิ ว่าเขาจะยืนเราไหวไหม แต่เขาหน้ากากหวานเขาเปิดก่อนมาทุกคน เรา buff speed ไงโซนิกมันโกงกว่าตรงนี้แหละโกงกว่าหน้ากากหวานนะมัน boost speed ได้นะ ต่อยไปครับโอ้โห กัดก่อนแรงจัดนะ คอปูบอมนี่เอาไม่อยู่แน่นอนนะครับหน้ากากหวานตบมาหนึ่งทีตบมาแล้วทำไม แล้วโดนกัดก่อนครับ กัดก่อนแรงจัดๆเลยเขาต่อยมาเขาฟูบุกินะพายุนรกข้างมาแต่ไม่เป็นไรครับเรายังยืนไหวแล้วต่อยมาอีกหนึ่งทีครับ อย่างนี้หน่อยนะ <laughs> โอ้โหก็คือแบบมีราชาซีฟู้ดตัวเดียวนะครับก็คือโหดขึ้นมาจัดเลยนะไอดีเราอย่างนี้หน่อยนะพอได้เล่นนะกดข้ามเลยดีกว่า ไหวไหมไหวไหมค้างสักหน่อยเอ้ยแพ้เฮ้ยโคโค่ เกินไปหรือเปล่า เราแพ้โคโค่ เราเอาพี่ดำเขาไม่ลงนะเดี๋ยว ดูโคโค่หน่อยโคโค่เอ้ย พี่ดำเขาสุดจริง อุ้ยสุดจริงนะ สุดจริงนะ <laughs> โอเคนะครับมา ประมาณนี้นะสรุปนะครับ คนแรกนะครับช้าไปนิดนะ ช้าไปนิดมีอิทธิพลแล้วก็โคโค่นะครับโคโค่แล้วก็ พลัง500,000ขึ้นอีกหนึ่งคนก็คือพรประกายกับบิลลี่นะ แต่ก็อยู่กลางๆแล้วกันนะครับเอา 2-3 คนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาตั้งค่าก่อนนะ แล้วกันนะครับพรุ่งนี้อาจจะมีศึกด่วนนะครับ คนแรกนะตรงนี้เอาเป็นอิทธิพลนะครับอิทธิพลยืนตรงกลางดีกว่า อิทธิพลยืนตรงกลางนะครับ คนที่สองช้าไปนิดนะครับคนที่สาม เอาเป็นโคโค่นะครับผมจะอยู่หลังโคโค่แล้วกันนะเพราะว่าโคโค่ไม่มีราชาซีฟู้ดนะ เดี๋ยวผมยืนอยู่ตรงนี้แล้วกัน ซาวดะจะยืนอยู่ข้างหลังโคโค่นะครับ รูเดียสยืนอยู่นี่แล้วก็ คนที่ พลังเยอะอีกคนหนึ่งก็จะเป็น พรประกายนะครับแล้วก็ พรประกายโรเดียสไป เดี๋ยวเอาบิลลี่อยู่นี่แล้วกันแล้วก็โรเดียสจะอยู่ข้างหลังบิลลี่นะ โรเดียสอยู่ไหนเอ่ย โอเค เอาประมาณนี้ไว้ก่อนนะแนวหน้าเรานะครับช้าไปนิด แล้วก็อิทธิพลโคโค่นะครับแล้วก็แถว2จะมีพรประกายบิลลี่แล้วก็ซาวดะนั่นเองครับแถว3เอ้ยคนนี้ล่ะ ทำไมไม่มีลงเลย เซลฟิตเซลฟิตอยู่ตรงนี้แล้วกัน โอเคนะครับก็ทีมครบพอดี นะครับพรุ่งนี้จะมีศึกด่วนนะครับก็จะวางไว้แค่นี้นะ เดี๋ยวถ้ามีคนอื่นที่แบบตึงๆเข้ามาอีกค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาไปอัพตัวละครอย่างราชาซีฟู้ดอีกหน่อยแล้วกันนะครับช่วงนี้คือ แบบ โกนี่แหละนะครับขาดมากๆเลยนะขาดโกมากๆผมเสียเพชรกับโกไปเยอะมากนะแพ็คตรงนี้ผมซื้อจนหมดแล้วนะนี่แพ็คโกนี่คือยังไม่พอนะครับยังไม่พออัพแล้วมันยังอัพได้อีกนะ มันยังอัพได้อีกนะเอาตอนนี้พลังผมขึ้นเป็น500,000แล้วเหรอ510,000แล้วนะที่จริงถ้าโกเรามีนี่คือจะขึ้นเยอะกว่านี้นะ นี่นะครับเรายังอัพตรงนี้ไม่หมดเลยนะ โรงยิมขั้นสูงนะเราขาดโกนะแต่ว่าแบบสมุดเยอะมากๆเลย ตรงนี้น่าจะขึ้น550,000ได้อยู่นะ ตรงนี้นะครับตรง ฝึกฝนนะฝึกฝนในเฮาเนี่ยครับมันจะเพิ่มพลังของเราแล้วก็จะมีในส่วนของ ศูนย์กลางฝึกฝนตรงนี้แหละนะครับทุกคน ที่มันให้อัพทางด้านขวานี่นะครับนี่ผมยังอัพไม่หมดเลย เดี๋ยวขออัพก่อนแล้วกันนี่นะครับของสีแดงนี่คือ ยังเหลือเยอะอยู่นะครับโอเค อ่ะแล้วก็พวกนี้นะที่ผมยังไม่ได้อัพ
この子の意見を聞きたい。あなた不快だから。
โกไม่พอจริงๆนะครับโกไม่พอแล้วก็ดาวม่วงด้วยนะครับ
この子のこの俺にでかい態度さえ。
ยังขึ้นได้อีกนะ 2-3 วันนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะครับก็เลยแบบ ยังแบบ ปฏิปต่อนะครับแล้วก็ยังจับ ต้นชนพายไม่ถูกนะเดี๋ยวสักหน่อยแล้วกันนะครับ top ตีไว้สักแบบ top 30นะผมจะไป top 30ให้มันได้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะไปฟาร์มโกก่อนนะเพราะว่าน่าจะขึ้น60ได้นะ60มันโกจะเปลี่ยนชั้นนะครับชั้นที่60มันก็จะได้โกที่เยอะขึ้นนะครับมันก็จะ นั่นแหละนะมีโกใช้ได้มากกว่านี้นะครับ โอเคประมาณนี้ครับกิจกรรมอื่นๆนะ กิจกรรมอื่นๆก็จะมีกิจกรรมสำรวจนะที่เข้ามาตรงนี้นะ ก็เล่นไม่ยากนะครับแล้วก็มีของรางวัลนะครับตั๋วม่วงนะครับแล้วก็มี นี่แหละนะครับที่เป็น กลยุทธ์นะครับ สีทองน่าเอาอยู่นะครับโอ้โหของน่าเอาเยอะอยู่นะครับแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ววงล้อเกลือเนี่ยผมไม่เอาแล้วนะเดี๋ยวผมเก็บตั๋วดำไปสุ่ม เอาหินอีกหนึ่งหินจาก คอ ไม่ใช่คอนะครับ ตั๋วดำตู้ของเจนอสแล้วกันนะครับ เพราะว่ากิจกรรมกาโร่นี่ก็อีกนานนะกว่าเราจะได้ลูกแก้วก็พอดีนะ เดือนของเจนอสนะครับ เดือนหน้านะครับ ที่จะเข้าก็พอดีสุ่ม 50 ใบของเจนอสเลยแล้วกันนะครับ ส่วนเกโรเราจะเอาตอน return นะ ผมหวังว่าน่าจะมีตั๋วดำในการสุ่มอยู่นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครดูมาจนถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะใครอยากเข้ากิล LD ของผมก็ ขอกันเข้ามาได้นะว่าง4ท่านนะครับ แต่พลังเยอะจะ รับกรณีพิเศษด้วยนะทุกคนนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ บ๊ายบายครับผม